Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงาเราอ่านให้ฟัง ไขความลับชีวิตเปล่งแสง มีสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดครับที่สามารถเรืองแสงได้ และสิ่งมีชีวิตเรืองแสงนั้นทำได้อย่างไร กลไกที่น่าสนใจนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมต้องเรืองแสง มาหาคำตอบกันในตอนนี้ครับ แสงสว่างนั้นเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่ปลดปล่อยออกมาจากการทำปฏิกิริยาทางเคมี นอกจากจะให้ความสว่างแล้ว ก็ยังก่อให้เกิดพลังงานความร้อนอีกด้วยครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือสิ่งมีชีวิตบางชนิดนั้น ก็มีการปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของแสงสว่างได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งการเรืองแสงนี้เรียกว่า bioluminescence แต่แสงที่เปล่งออกมานั้นไม่ก่อให้เกิดความร้อน จัดเป็นแสงเย็นหรือว่า cold light และไม่เป็นอันตรายแก่สิ่งมีชีวิตครับ กลไกการปลดปล่อยพลังงานแสงของสิ่งมีชีวิต จะอยู่ภายใต้การควบคุมของสารเคมีที่มีองค์ประกอบสำคัญสองชนิดครับ ก็คือสารลูซิเฟอรีนและเอนไซม์ลูซิเฟอเรสหรือโฟโตโปรตีน ซึ่งสารลูซิเฟอรีนที่ก่อให้เกิดแสงนี้จะถูกกระตุ้นโดยเอนไซม์ลูซิเฟอเรส ซึ่งอาศัยพลังงานหรือ เอ ที พี ออกซิเจน และเกลือแมกนีเซียมต่างๆ ส่งผลให้เกิดกระบวนการสันดาปและปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของแสงสว่างนั่นเอง มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนผมนะครับว่าแล้วสิ่งมีชีวิตทำไมต้องเรืองแสงด้วย พวกมันนั้นเปล่งแสงเพื่อข่มขวัญ ตัวอย่างเช่นแพลงก์ตอนกลุ่มไดโนแฟลเจลเลตที่อาศัยอยู่ในทะเล เช่นนอกติลูคามิริเอลิส เปล่งแสงสีฟ้าขึ้นหากว่าบริเวณแหล่งที่อยู่อาศัยนั้นเกิดการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง เช่นมีฝูงปลาขนาดใหญ่ว่ายผ่านเพื่อให้ศัตรูตกใจ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นปรากฏการณ์แพลงก์ตอนเรืองแสงในลักษณะนี้มาบ้างครับหรืออีกอย่างก็คือพวกมันนั้นเรืองแสงเพื่อล่อหรือว่าลวงครับ เช่นปลาแองเกิลฟิชหรือว่าปลาตกเบ็ด ปลาทะเลน้ำลึกที่มีอวัยวะที่ดัดแปลงมาจากครีบหลัง เรียกว่าเอสกา มีลักษณะเป็นกระเปาะคล้ายกับคันเบ็ดตกปลาบริเวณหน้าผาก ใช้กักเก็บแบคทีเรียที่สามารถเรืองแสงได้ ซึ่งปลาแองเกลอร์นี้จะใช้การเรืองแสงเพื่อล่อเหยื่อ รวมไปถึงการใช้เพื่อการสื่อสารกับปลาตัวอื่นๆ ผ่านรูปแบบและจังหวะของการเปล่งแสงอีกด้วยครับ และนอกจากการข่มขวัญและการล่อลวงแล้ว พวกมันก็ยังกระพริบวิบวับเพื่อส่งสัญญาณรักอีกด้วยครับ เช่นหิ่งห้อย มีการเรืองแสงสีเขียวเหลืองบริเวณส่วนปลายของปล้องท้อง โดยที่แสงนั้นมีความยาวคลื่นอยู่ในช่วง ห้าร้อยสิบ ถึง หกร้อยเจ็ดสิบ นาโนเมตร หิ่งห้อยนั้นเรืองแสงเพื่อการจับคู่ผสมพันธุ์ นอกจากนี้นักวิจัยทำการศึกษาพฤติกรรมการผสมพันธุ์ของหิ่งห้อยพบว่ารูของหิ่งห้อยแต่ละชนิดนั้นจะมีรูปแบบสัญญาณการกระพริบแสงสี ความสว่าง จังหวะการกระพริบ ความสูงและท่วงท่าในการบินก็จะแตกต่างเพื่อป้องกันการผสมข้ามสายพันธุ์ด้วยครับ การเรืองแสงของสิ่งมีชีวิตนั้นมีวัตถุประสงค์หลากหลายแตกต่างกันออกไป ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกลไกการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต เพื่อให้พวกมันนั้นอยู่รอดในธรรมชาติได้นั่นเองครับ จาก NSM Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน